ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ออกแคมเปญใหม่เงินฝากเลี่ยมทอง เงินฝากออมทรัพย์ แปด เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เก็บสั้นคุ้มไวได้มากขึ้น รับดอกเบี้ยแบบทุกเดือนฝากขั้นต่ำเพียง หนึ่งแสน บาท บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ เปิดรับฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ รายละเอียดของแคมเปญนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เงินฝากออมทรัพย์นะครับ เลี่ยมทอง รับดอกเบี้ยทุกเดือนสูงสุดได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ รายละเอียดยอดเงินฝากคงเหลือสิ้นวันนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง หนึ่งล้านบาท ได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยอดเงินฝากคงเหลือสิ้นวันตั้งแต่ หนึ่งล้านบาท เอ่อ หนึ่งล้าน จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ถึง ห้า ล้านบาท ได้รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุด ห้าสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยอดเงินฝากคงเหลือสิ้นวันตั้งแต่ ห้า ล้าน จุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบ ล้านบาทนะครับ รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยอดเงินฝากคงเหลือสิ้นวันตั้งแต่ สิบ ล้านจุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับ ขึ้นไปนะครับ ได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ คุณสมบัติบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องเป็นถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกแปด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด หรือธนาคารจะแจ้งปิดการรับฝาก ระยะเวลาครบกำหนดคือฝาก แปด เดือนนะครับ กำหนดโครงการนะครับ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ การจ่ายดอกเบี้ยอย่างที่เราบอกไปว่าแต่ดอกเบี้ยนะครับ ขึ้นอยู่กับเรทนะว่าการคงเหลือยอดเงินฝากแต่ละนะครับรายการเนี่ยนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ การจ่ายดอกเบี้ยนะครับ จ่ายดอกเบี้ยเป็นรายเดือน โดยโอนดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนทุกสิ้นเดือนนะครับ โดยลูกค้าสามารถถอนดอกเบี้ยได้วันที่ หนึ่ง ของเดือนถัดไปนะครับ โอนดอกเบี้ยงวดแรกวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกแปด และโอนดอกเบี้ยงวดวันสุดท้ายคือ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก เงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีเงินฝากเจ้าของคนเดียวนะครับ เท่านั้นต้องมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เป็นบัญชีคู่โอนเพื่อรับโอนดอกเบี้ย ฝากเงินขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท รวมฝากสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อรายการนะครับ ต่อราย ยอดเงินฝากคงเหลือน้อยกว่า หนึ่งแสน บาท จะถือว่าออกจากโครงการ ให้ดำเนินการปิดบัญชีทันที แต่ยังสามารถฝากเงินในประเภทอื่นๆของธนาคารได้ การฝากการถอนทำธุรกรรมทุกประเภทได้เฉพาะธนาคารธกสสาขาเจ้าของบัญชีเท่านั้น และเงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารได้กำหนดไว้ เพราะนั้นใครสนใจบัญชีเงินฝากเลี่ยมทองนะครับ ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถสอบถามได้ที่ธนาคารธกสทุกสาขานั่นเองนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ